สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง เฟิร์สซัดแหลกอีกแล้วนะคะวันนี้ได้ นี่เด้อข้าวปุ้นซาวเด้อจ้าเซอร์ผักหลายแห้งจ้าเห็นนะ ผักบุ้ง ผักเน่าผักกะหล่ำเด้อจ้าแล้วก็โทฝักยาวพร้อมเด้อจ้าเซอร์มาคิดหลายแห้งจ้า น้ำปลาแดกเอ็ดเองเด้อจ้ายุ้ย ผักกาดจ่องพร้อมโอ้ยผักกาดจ่องลืมเซอร์เอา พี่เป็นผู้เด้อเนาะ อ่ะ อืมเอาเลยเด้อโจดเลยเด้อ โอ้ยเผ็ดเด้อแต่ว่าแบบเจ็บปะอยู่เด้อจ้าแต่ก็ยังกินเผ็ดๆแม่เอาเลยเนาะ อืม อืม เผ็ด กินคำแรกก็รู้เลยจ้ะเผ็ด อืม อืม ใส่มือเลยเนาะ อืม แซ่บปะจ้ะเป็นฮ้อนในกินเผ็ดพร้อม อืม อืมเจ็บปะเดี๋ยว เป็นฮ้อนในเลยจ้ะ อืม โน อืม อืม ทั้งเป็นฮ้อนในทั้งเป็นสิว พักผ่อนไม่เพียงพอ เฮ็ดงานหลายกันละจ้ะ อืม โอ้ยเผ็ด เผ็ดแห้ง เสิร์ฟทั้งพริกตำแล้วก็พริกป่นจ้า เบิ่งสีได้ไหมเนาะ มันจังได้จ้างเจ้าค่ะ ไม่สบายพร้อม เสียงก็คือจะแหบๆเลยจ้า อืม อืม เสิร์ฟมากระถินครับ อืม เสิร์ฟมากินหลายโพด ความที่กินเผ็ดไหม เผ็ดแห้ง อืม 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 แค่นี้ก่อนนะจ้ะเผ็ดแห้ง กินไม่หมด ขอโทษขออภัยนำด้วยจ้าขอบคุณค่ะไว้พบกันใหม่จ้า